สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Keeper ไอ
สวัสดีครับ ครับ ผม
ดีม
<giggles>
<laughs> สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันในอะไรนะเฮ้ยวันนี้เราก็วันเสาร์นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์
เฮ้ยแซวผม อยากจะ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้กันอยู่กันใน
<chuckles> เฮ้ยแซวว่าแต่เราเล่นเกมอะไรกันนะ
ตัดตรงนี้ออก Core Keeper นะครับเป็น Early Access นะครับวันนี้ก็มากับน้องดีม
<chuckles>
ดีมวาย
อ่า Yeah
แนะนำตัวดิ
ฮะ สวัสดีครับผมดีม
คือแบบว่าเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมเหมือนแบบเกมสร้างเหมืองนะครับ แบบว่ารักษาจุดตรงกลางที่เป็นคออะไรสักอย่างไว้รู้แค่นี้ครับ ดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาสร้างตัวสร้าง
ไปดูกันเลย คุณคือหนึ่งในกลุ่มนักสำรวจซึ่งกำลังเดินทางเข้าไปในป่า
แล้วฤาษีก็ถามว่า
คุณรู้สึกได้อย่างถึงบางอย่างที่แปลกประหลาดที่อยู่ในท่ามกลางหมู่ไม้ มันดึงดูดคุณเข้าไป คุณเดินเข้าไปหาเครื่องรางประหลาดแล้วยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนยกมือขึ้นบกทันทีที่คุณแตะพื้นผิวของมัน ก็บังเกิดแสงสว่างน่าจะจ้าปุ้มปุ๊บอ้าว
ว้าโอ้หูตากูแตก
ว้าว เอาแล้วกำลังเชื่อมต่อ อ๋อเราต้องสร้างตัวละครว่ะ โอเคครับคราวนี้มาถึงการแต่งตัวของผมก่อนนะครับระหว่างดีมรอผมจะมาแต่งตัวสักหน่อยนี่เราต้องเลือกผมแบบแบบนี้ครับนี่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับคล้ายๆกับเอ่ออะไรนะซูชินี่ผมดำเฮ้ยชุดก็สวยแล้วนะชุดของเราเป็นสีส้มอ่ะดีม คนพเนจรใช่ไหม
อุ๊ยมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ผมเป็นคนเป็นเราจะเอาเป็นไอ้นักนักล่าอาหารก็ได้นะ
เป็นเป็นเชฟดีกว่าว่ะ
เพราะว่าผมจะ
เดี๋ยวผมจะเป็นเชฟนะครับ
อาหาร
มา
ผมจะยืนนิ่งเฮ้ยน้องเซล
ไหน
โอ้โห น้องเซล
ยังไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ยดีมเห็นแล้ว
<chuckles> เซล
ไหนอะ
เรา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 
ยังไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ย ปุ๊ด ถึงกับงงเลยเมื่อกี้ขึ้น question mark เป็นเป็นอะไร
อ๋อโอเค
อ๋อเฮ้ยเป็นคนดีอะไร
เฮ้ยเซล
แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงอะ
มันต้องเหมือนว่าต้องเก็บไม้
เก็บไม้เหรอ
นี่เก็บไม้นี่ต่อยแถวๆเนี้ยมันมีไม้แบบเลาะไม้ออกผมได้นี้มา torch ว้าว
ไม่ไม่ใช่ละนี่นี่อันนี้เสกละโกงโกง
ไม่เสกมันครับ
อ๋อ อ๋อใช่เหรอ
นี่มันต้องเก็บไม้เก็บไม้ครับ
ทำเอ่อทำยังไงครับคุณดิมี่อ๋อเก็บไม้อย่างนี้แหละครับ
<chuckles> ปลอมว่ะ
เอ้ยอะไรบอกเก็บไม้อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณดิมี่
ต่อยผมต่อย
แล้วกดแท็บหรือเปล่าครับคุณดิมี่อ๋อนี่ไงเราได้ทอดแล้วนี่อุ้ยถือไฟ
อา
ถือไฟแล้วมองเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแซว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 เห็นไหมมุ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 มซ้ายบนเห็นไหมมันมีเหมืองอยู่ตรงนู้น
ว่า เออว่าไปยังไงอะ ทะลุแมปเหรอเปิดโปรเหรอ
ไม่รู้ ผมว่าเราต้อง
<laughs>
เราต้อง craft พวกแบบพิอง pickaxe ก่อนหรือเปล่า
อ๋อ pickaxe ใช่ไหม
อ้าวใครโยนท็อตทิ้งไว้เนี่ยขอบคุณครับ
อันนี้เกมอะไรนะ Minecraft ป่ะ
ใช่ Minecraft Minecraft จะบ้าเหรอ Core Keeper
เออเราไม่ไม่ทราบว่าเออคุณดีมพอจะรู้ไหมครับว่าจะเออสร้างของยังไงอ๋อ
อุ๊ย นี่ไง
เราปักเราปักไฟสักหน่อยไหม
อุ๊ยนี่ไงแซวเออแซวปักไฟนี้ผมได้
หืม
pickaxe แล้ว
เออคุณดิมี่ครับไม่ทราบว่ามันมีวันหมดไปครับสำหรับไฟนี่นะครับ
น่าจะมี
มีนะครับโอเคก็เราก็อยู่ใน Minecraft หนึ่งร้อยวัน <laughs> เอ้ามันขุดได้ด้วยเหรอก็ว่าอยู่นึกว่าแบบว่าเดินต้องเดินเข้าประตูอะไร
ในกำแพงหิน ไปแล้วแซว เฮ้ย แซว แซว เราต้องถือไฟให้ผมอะ มันมี <chuckles> สไลม์ เหี้ย เกมอะไรเนี่ย
ไหนไหนสลามอะไร
เห็นไหม ตัวส้ม ๆ อยู่ตรงนู้นน่ะ
ดีมี่สู้สู้ดีมี่สู้สู้ดิมสู้สู้ดิม
โอ๊ย โอ๊ย
<laughs> กลัวผีเหรอ
ปักไฟ ปักไฟไม่กลัวอะ
เอ้ยถ้า ถ้าเราปิดไฟแล้วมันจะมีตัวอะไรโผล่มาป่ะ
เออ เหมือนผีอะนะ
โอเค
อุ๊ย อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะยังไม่หันหน้าไปเลยเอ้ยอะไรอ่ะ
กอง <chuckles>
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> ดิมเราไม่มีหน้าดิม <laughs> ดิมเราไม่มีหน้า
<laughs> ไปดิ ไป
อะไรโอ้
อุ๊ยอุ๊ย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
อุ๊ย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรอะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เสียงดังมากเลยอะ มันคือเสียงอะไรอะ จุดมุ่งหมายของเกมนี้คืออะไรครับ?
เอ่อผมว่าน่าจะต้องปกป้องนี่ครับไอ้ก้อนเมื่อกี้ก้อน
เดี๋ยวนะครับ เราต้องมาดู ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ก้อนนี้ปะครับ
มันเหมือนเป็นแท่นวิหารน่ะ เหมือนว่าเราต้อง อะไรอะ เอาคริสตัลมาใส่เหรอ เนี่ย กด อี แล้วมันบอกว่าให้ใส่คริสตัลน่ะ เหมือนกันหมดเลยอะ
อ๋อ
เฮ้ย แต่ว่ารูปทรงต่างกัน
ผมคิดว่ามันอาจจะต้องเอาอะไรบางอย่างมายัดใส่นะครับ
เออ มันบอกว่าเป็นก้อนเนื้อปีศาจใช่ไหม แปลว่าแบบเราจะต้องไปเอามาเหรอ?
น่าจะอย่างนั้นไป
ผมว่าเราปักปักไฟแถวนี้ให้
มาดูไป
ให้เต็มก่อนดีกว่าไหม
ได้ได้ได้
เชี่ย ปักไฟด้วยอะ เฮ้ย อาหารกำลังจะหมด อาหารกำลังจะหมด
เนี่ยเห็ดไงกินได้ปะเอ้ยกินได้เห็ดกินได้
โอเค ๆอุ๊ย
ต้องต้องกินแบบถอยหลังนะ
อุ๊ยแต่แซวเป็นเชฟ
เออสวัสดีครับผมไม่ใช่
เราเป็น <chuckles> โอเค
<laughs> นี่ต้องกินแบบถอยหลังไปเดินถอยหลังไปชมรมคนเดินถอยหลังเฮ้ยนี่มันมีรูปะเนี่ยนี่รูอะไรอ่ะ
<humming> ฮะ รูเยอะเปล่า?
รูเยอะเลยอยู่ไอ้มองขึ้นไปท้องฟ้าอย่าเดินค้างตกกระทบ
แซวอย่าลืมปักไฟตามทางด้วย อุ๊ย แซว
ได้เรากำลังจะสำรวจ
พื้นมันกระเทือนอีกแล้วอะ
ไม่เราเคาะปะเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อกี้ ส กระเทือนดังมากเลย มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ดิเล่นพร้อมกัน <laughs> โอ้ยผมกลัวผมกลัวมดกัด
แซว แซวเป็นเชฟ
ฮะ
แซวต้องไปไล่เก็บเห็ดแล้วผมอะ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมขุดรอ
ได้เลยครับพี่
ได้ ๆ น้อง ได้
ได้ครับพี่อ๋อข้างล่างคือความหิวข้างบนคือเลือดเดี๋ยวเราไปเก็บอาหารให้ดิมดิมเชิญขุดแร่ไปเลย
โอเค ด้วยความที่แซวเป็นเชฟใช่ไหม
ใช่เราเป็นเชฟเราได้เมล็ดฮาเบอร์รี่ฮาร์ดเบอร์รี่เอาว่า
Heart Berry เบอร์รี่หัวใจเหรอ?
เหมือนไอ้นั่นปะ ลูกอมอ่ะลูกอมฮาร์ดบีทอ่ะ
<chuckles> เกิดไม่ทันอะ ไม่รู้จัก
<laughs> เฮ้ยผมก็ไม่รู้อะ
แซว Pickaxe <chuckles> Pickaxe ตีดิ
ไม่ใช้ครับผมพอดีผมมือแข็งอะครับ
มือแข็งเหรอ
ไม่เราต้องทำหน้าที่ให้ดีไงแบบเปิดไฟไง
แข็งแค่ไหนกันเชียว อ๋อ ถือไฟโอเคๆ
ดิมขุดไปเลยเราเราไม่ได้อู้นะ
เฮ้ย ผมว่าเรา เรา เราผจญภัยรอบ ๆ แถวนี้ก่อนดีกว่าเปล่า
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไป
ตรงนี้ผมพบแมลงสาบหนึ่งตัวซึ่งดูว่าน่าจะเป็น
อ้าว
พันธุ์ซิฟิลิส
อ้าวทาง ทาง ทางออกไปทางไหน พันซิฟิลิสคืออะไรวะ?
ผมพบไม้หนึ่งชิ้นครับแล้วก็พบดอกไม้ครับผม
อุ๊ย
แล้วก็พบดอกไม้ครับผม
ดอกไม้ เฮ้ย ดอกไม้กินได้ด้วยเหรอ? เฮ้ย ผมจำได้ว่าเมื่อกี้เราขึ้นไปดูข้างบนแล้วมันมี Slime เราไปหา ไปดู Slime ดีกว่าเปล่า
ได้เลยขอ pickaxe อันได้ปะ
มัน ของผมแตกหมดแล้วอะ มันทำไง ไป craft ใหม่สิ กล่อง craft
เฮ้ยเรา เราเรามีกล่องเก็บของปะ
ยังไม่มีอะ อุ๊ย เซล
อะไร
เซล ส Slime Slime Help me Help me
สู้เลยครับผมเป็นเชฟครับผมสู้ไม่ได้ฮะ
โอเค ขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวเราทำกล่องก่อนเราได้กล่องแล้วเอากล่องมาวางเดี๋ยวเอากล่องวางไว้ไหนดี
โอ้ มันตี มันตีผม
ก็ผมก็จะไม่สนใจนะครับ เราก็จะตั้งกล่องไว้ตรงนี้นะครับ
เฮ้ย มันมี มันมีกล่องไม้ด้วย
อันนี้เป็นเอ้ยเรามีหม้อปรุงอาหารด้วยว่ะดิมลองทำอาหารดูนะ
เซล กูจะตาย เซลจะตายแล้ว
ก็ขอให้โชคดีนะครับ
อา
มาเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยมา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 
ไม่ๆๆ เฮ้ย ม ไม่ต้องแล้วผมฆ่าเรียบร้อยแล้ว
เอา
<chuckles>
โอ้โถเอ้ยมันต้องหาสูตรด้วยอะดิม
จริงเหรอ
เออเราทำอาหารไม่ได้
เอามั่ว ๆไปก่อนไม่ได้เหรอ?
มั่วๆมั่วไง
มันเอา เอาอะไรใส่ ยังอะไรหรือเปล่า แบบ craft อะ craft ไม่เป็น craft ได้เปล่า?
อ๋อ นี่ไง เราเอาดอกทิวลิปส่องสว่างกับเห็ดมารวมกันได้อะไรอ่ะ
ได้เป็นอาหารเหรอ
ใช่
ดอกทิวลิป
สลัดทิวลิปเฉอะแฉะ
เชี่ย ช อะไรวะ สลัดทิวลิปแฉะคืออะไรวะ?
เนี่ยบวกบวกสิบเก้ามาเร็วเร็วกินได้ดิมถ้าดิมเจอดอกทิวลิปแล้วก็เก็บมาด้วยนะ
ผมเจอแต่เห็ดอะว่ะ
เออเก็บมาหมดเลยทุกอย่างทำอาหารได้
อะดอก ดอกทิวลิปนี่คือดอกน้ำเงิน ๆ เปล่า?
เฮ้ยกลับบ้านมากินข้าวกลับบ้านมากินข้าว
อืม ทิวลิปสว่งสว่าง เออ ผมเก็บไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่
ไหน ไหนขออาหารหน่อย
อ่อนวอนสิ
อา ไม่ต้องเอา ไอไอเทม
เอา เอาเอากินกินกินอ่ะแลกแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
<chuckles> ผมมีอันนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย Heart Berry
เอาสวยดิ
Heart Berry แล้วก็มีเมล็ดด้วย ไอ้เซลปลูกเมล็ดไป
เอาครับไปกินเอ้ยดีมดีมเอามาให้เราคืนด้วยดิ
แล้วก็เห็ด เฮ้ย ผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะตาย
ดีมดีมมันหมดแล้วน่ะเอามาอีกเอามาเอามาคืนหน่อย
งำ ๆ ๆ ๆ
ไอ้ดีม
เหลืออันเดียวอะ
มันมีสามอันไม่ใช่เหรอ
เออ ก็กินไป สอง อะ เต็มหลอดเลยเมื่อกี้ขอบคุณครับ
โอ้โหสวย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 ดีดีดี
<chuckles>
ทำดีทำดี
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางยาในอาหาร
เฮ้ย เฮ้ย ไม่กินแล้ว <chuckles> อุ๊ย ตัวผมส่องสว่างนะวันหลังกินอะ
เออนี่ไงทิวลิปส่องสว่างไงทำให้มีฤทธิ์ส่องสว่าง
เฮ้ย
เท่ว่ะ
โคตรไวนะ โคตรไวนะ
โคตรเท่นะครับโคตรเท่นะครับ
อ๋อ เชี่ย มันอัป อัป skill ได้เซล
อัพ skill อัพตรงไหนอะ
เอาอันอื่นอะ มัน มันเปิดหน้า Inventory ขึ้นมา ใช่ไหม มันจะมีข้าง ไอ้ที่เป็นรูปเราอะ ข้างบนมัน ที่เป็นรูปหน้า มันจะเป็นเขียนว่าตัวละคร ใช่ไหม ส่วนรูปดาวมันจะเป็นสกิล เราสามารถอัปสกิลได้
อ๋อ โอเค
เชี่ย อย่างเท่เลย
เฮ้ย
นี่เล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อยู่ใช่ไหม?
ใช่เดี๋ยวเป็นเชฟเชฟนักฆ่าดีกว่า
เชีย
<laughs> สู้เลย
จะฆ่ากูเนี่ยแหละ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยรู้ได้ไง เราได้พุดดิ้งพุดดิ้งเบอร์รี่เฉยแชร์อีกแล้วเออก็มาซื้อกินกับผมได้นะครับก็ไม่ได้ให้ฟรีนะครับ
โอ้โฮ ก็ ม ม ก็ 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 ก็ไม่กินอะครับ ทำไมอะครับ?
อ๋อโอเคครับตายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองทำที่ทำอาหารดีกว่า
โอ้โฮ นั่นน่ากลัว อ้าว เรามีที่ทำอาหารอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ?
เออไม่ใช่เราจะทำที่ทำแร่นี่มาใช้กำแพงดินอะกำแพงดินหาจากไหน
นี่ไงผมมีเต็มตัวเลย
เฮ้ยไหนขอขอขอเดี๋ยวเราจะไปรีดไถดีมี่กันนะครับเอาไปครับ อ่าคิดเงินครับ โอเคเตาเผาได้มาแล้วเตาเผาหนึ่งแล้วมันมีคำว่าฐานทัพด้วยอ่ะ
ฐานทัพคืออะไร
มีพื้นไม้นี่ไงสร้างบ้านกำแพงไม้
เฮ้ยเอาว่ะหรือว่าเราจะสร้างบ้านกันก่อน
อุ้ยไปสร้างกลางน้ำปะ
ทำไมต้องสร้างกลางน้ำอ่ะ
นี่มันมีสะพานไม้เนี่ย
เอ้าแต่ว่าเราต้องทำกับไอ้ตรงนี้หรือว่าเราจะแยกบ้านเอาไว้
ก็บ้านไว้ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าแบบ
เชี่ยมีเฉย
แค่อยากมีสะพาน <laughs> ขอทำสะพานนะ
โอเค หรือมันต้องใช้อยู่แล้วว่าข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างเงี้ยเปล่า
เออใช่ใช่มามามาต่อสะพานต่อสะพานตรงนี้ตรงนี้
<chuckles> ดูอยากเล่นมากเลย <chuckles> เหมือนแถวนี้มันไม่มีแล้วอะ
นี่ปักไฟอุ้ยอุ้ยมันสั่นจริงด้วยดิมมันสั่น
แถวเนี้ย แร่ เห็นไหมผมบอกมันสั่น
สั่นแถวน้ำอ่ะ
จริงเปล่า
ใช่
อุ๊ยอุ๊ยแซว slime แซวแซว
อะไร
slime slime slime
สลามหมอเรายังไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
เนี่ย pickaxe ไง
ในในใน
slime อื้อฮือทีนี้
ต่อย <laughs> ต่อยด้วยมือได้ปะเฮ้ยต่อยได้ <laughs> หมาหมาวัยรุ่นไทยไฟ
เฮ้ย
มาอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตาย กินพุดดิ้งก่อน
แซลมอน boxing อ้าวก็แตกคามือเลย
<laughs> พอดีครับหมัดหมัดผมเก่งครับ
อ้าวโอ้แซวทำนี่แล้วเหรอนี่เตาเผาสินะเหล็ก
ใช่
ทองแดง
ไปข้างนอกมาตั้งนานไม่ยอมมาดูบ้านกันเลยปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเราเหงานะ
โอเค แซวต้องทำกล่องเพิ่มแล้วกล่องเยอะๆเลยอะ
ได้เลยครับพี่น้อง
แบบใส่แยกแบบบล็อกใส่บล็อกใส่แร่
งั้นก็หาหาไม้มาเยอะ
แยกแยกแยก ผมมีอยู่สองร้อยสิบสี่อัน craft ไงอะ
ๆนี่กดตรงนี้ตามมานี่ตามมานี่ตามหัวหน้าเผ่ามา
เออผม craft ผม craft <humming>
จะกดตรงนี้ อื้ออื้ออื้อกด
โอ้นี่ไง
E งั้นเดี๋ยวเราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้
ไม่มันก็ต้องแยกแบบบล็อกแร่พืชแร่อะไรเงี้ยอุปกรณ์อะไรเงี้ยต้องแยกเปล่า
อ๋อโอเค เดี๋ยวเชฟจะทำอาหารให้คุณดิมมี่กินนะครับแต่ว่าต้องการดอกไม้ครับ
โอเคอาดอกไม้มีอันหนึ่งอะเอาไป
เอามาครับผมจะทำให้คุณหนึ่งจานนะครับ
เอาเอาเมล็ดไปเอาไปปลูกเอาไปไปๆๆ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 ๆ
โอเค โอเคไปก็ได้ มันมีที่รดน้ำปะที่รดน้ำนี่ไงบนรดน้ำ
นี่ไงมีเฮ้ยงั้นผม craft ให้ซอเลยเอาไป
เอา
โอ้โฮ pickaxe นี่ผม craft pickaxe เอาว่ะ
แล้วแล้วปลูกไงมันต้องใช้บัวหรือเปล่า
ก็ก็ก็ทำพลั่วไปเลยดินี่ไงโอ้โฮทำหมดเลย
แล้วเราจะปลูกไปปลูกริมน้ำดีกว่าตึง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 นี่
เฮ้ยแถวนี้เหรอ แต่จริงๆผมว่านะมันมันมีค่าเท่าเดิมอะริมนงริมน้ำเพราะว่ายังไงเราก็ต้อง
รดน้ำ
เอ่อใช่รดน้ำอยู่แล้วนี่ไงแซวนี่ๆๆอุ๊ยบริเวณนี้ดีมากเลยเหมาะกับการทำเป็นสวนดูดิ ช่องเนี้ยเหมาะกับการทำเป็นสวนมากเลย
เออว่ะ นี่เอาตรงนี้ไหม
เอาเลยๆ
เดี๋ยวจะทำการปลูกตรงนี้แล้วกันโอเค
บริเวณเนี้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเจาะเฮ้ยมันเจาะไงอะเจาะหลุม
<laughs> ตั้งผิด <laughs> ตั้งผิด นี่นี่ปลูกแล้วปลูกแล้ว
ทำอะไรไปทำอะไรไปทำอะไรไปหือทำอะไรไปหือ
อ่าไม่บอกครับไม่บอกครับ โอเคเราปลูกอะไรนะ ปลูกอะไรไปสักอย่างนี่แหละครับจำไม่ได้นะครับเป็นชาวสวนที่ดีใช่ตักน้ำรดจุ๋ม จุ๋ม
อุ๊ย
จุ๋มจุ๋มดิมดิมรดน้ำจุ๋มจุ๋มเอารดไม่ได้วะ
สุ่ม สุ่มไปเลยเฮ้ยเซล
หืม
ตรงนี้มันเป็นมันเป็นน้ำตัดอะเซาสเอาสะพานข้ามได้ไหมเนี่ยจะไปฝั่งนู้นอะ
ดื่มน้ำริมคลองอยู่ดิ
โอเค roleplay จัด เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นน้ำอะ
ไหนอ่ะอุ้ยมันเป็นน้ำ
ทำสะพานข้ามไปตรงนู้นหน่อย
มันเป็นน้ำได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อ
สะพานอะขอขอสะพานหน่อย
เออ
สะพานโว้ย
เออสะพานหมดครับ เดี๋ยวไปทำก่อนนะครับเอ้ยนี่ไงดิมจอดแบบนี้เลย
อ้าว โอเค เดี๋ยวผมเจาะเอง
เอ้ยไปเอาไปไปดีมากน้องทำงานดีมากดีมาก
ผมมี pickaxe โอ้โอ้ โอ้โอ เคครับ โอเคครับพี่ โอเคครับพี่
โอเคโอเคครับทำไฟเยอะๆด้วยครับทำไฟเฮ้ยเอาเอาไม้สองร้อยมาให้เราบ้างดิ
ไปหมดแล้ว เออ ๆ ๆ ผมแบ่งครึ่งแล้วกันนะ
โอ้สวยงาม
อา
เดี๋ยวจะทำสะพานครับผม
ขอบคุณครับ เฮ้ย อาหาร เออ กินเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ
ฮะ
งำ ๆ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 
ลืมเก็บอาหารที่เราแบบเราอุตส่าห์ทำไว้แล้วแบบ
เฮ้ย เอาเห็ดผสมเห็ดก็ได้นี่หว่าเป็นโคตร
เอา
โคตรเห็ด
ทำเป็นแล้วก็ไม่บอกอ่ะโอ้
ไม่รู้ผมลองยัดมั่ว
เลิกแล้วเลิกเลิกเลิกทำแล้ว
ๆ อ๋อ
เลิกเลิกเลิกเป็นเชฟแล้ว
อ้าว มันทำ ทำได้เหมือนกันหมดเหรอครับ?
ใช่มันแต่แต่เรามีเตาเผาไงเราเผาเราพกมาจากข้างนอก เอ้าเอาเห็ดเห็ดชนเห็ดได้เนี่ยเชฟยังไม่รู้เลยนี่
อ๋อ เป็นซุปเห็ด โอ้ ผมยัดมั่ว ๆ นะเนี่ย ผมแบบกด กด Shift แล้วคลิกซ้ายอะ
เป็นเชฟไหม เราเป็นเชฟไหมดีไหม
<chuckles>
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเกาะไม้ด้วยดิมไปใส่เกาะไม้กัน
จริงเหรอ เฮ้ย งั้น craft เลย craft เลย
เออไปนี่ดิมดูดูดูเฮ้ยทรงผมเฮ้ยทรงผมฮิตปะยาว
<chuckles>
ตัวเป็นไรอ่ะเฮ้ยแม่น้ำเหรอเอ้ยไม่ใช่นะอะไรนะผีไม้อ่ะอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะ มันเอาไว้ สถานีซ่อมแซมนี่คืออะไร ไว้สร้างอาวุธเหรอ อ้าว กูสร้างไปแล้วกด
เอา
สร้างเฉยเลย
โอ้รวยมากเลยเนาะ
<chuckles> ซ่อม อ๋อ ซ่อม ซ่อมอาวุธ
อ่าสวย
เก็บเก็บกู้เครื่องมืออาวุธ อุปกรณ์เพื่อรับเป็นเศษชิ้นส่วน เป็นชิ้นส่วนสำหรับการซ่อมแซม
แล้วเราไอ้กล่องพวกนี้เก็บอะไรบ้างครับคุณดิมี่ช่วยบอกผมหน่อยครับ
ก็เดี๋ยวกล่องแรกเอาไปใส่แบบพวกบล็อก บล็อกที่วางได้ อ้าว เหี้ย <chuckles>
<laughs> ไม่ไม่เอาแล้วเหรอไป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 ปลูกพืชแล้วก็ไปข้ามสะพานกันตามมา
โอเค เราทำสะพานแล้วเหรอ?
เอาละอุ้ยเอาดิมมาดูดิโตแล้วแล้วไม่ต้องลดต่อด้วยคือสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ สุกเลยเหรอ แล้วทำไมเร็ว ยัง
อ่ะ
นาน เสียเมล็ดฟรีกูว่าแล้ว <chuckles>
<laughs> มันใช้พั่วหรือเปล่า
มันน่าจะยังเปียกอยู่เนี่ย เห็นไหมมันยังดำ ๆ อยู่อะ น่าจะเปียกอยู่
อ้าวมันมันลดไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อรอรอวันต่อไปมั้งสอง
เฮ้ย โอ้ เท่ครับ
สาม
นี่ดอกอะไรเนี่ย
วิธีของเชฟเก็บก่อนดิมช่วยด้วยดิ
เฮ้ย ตรงนี้มีแร่ ตรงนี้มีแร่ แป๊บหนึ่งนะ
ฮึบเฮ้ยนักสู้นักสู้
เฮ้ย เซล ผมเจออะไรไม่รู้
นักสู้
เป็นพืช
นักสู้แป๊บนึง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 ฮึบฮึบโอเคโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายนักสู้ช่วยด้วยครับอะไรนะไหนพืชอะไร
เป็นพืชรูป เนี่ย ๆ ตรง ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมมันมีเหมือนอะไรละอองอะไรลอยขึ้นมาด้วย
เออว่ะ สวยด้วย
มาดิ มาดิ มาดิเก๋าเปล่าล่ะเก๋าเปล่าล่ะ
เอาเลยเอาเลยสู้สู้
มาดิเออ
ดีมสู้สู้กินอาหารนะอืมอร่อย
ขอสะพานหน่อย พาน
เอ้า ทำมาสี่อันทำมาสี่อัน
สะพาน โอ้ เราไม่ทำเยอะ ๆ อะ
โอเค ไปกลับไปทำก่อน
อ้อ
เฮ้ยเรากลับไปทำสลาม
Slime มาดิ
เอ้ย ทำพื้นต่อ ทำพื้นก่อนเลย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขุด เดี๋ยวแซลก็เดินไป ว้าย
โอเค โอเค เราเดินไปแล้ว ไปแล้ว bye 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 เอาตามมันทำไมอ่ะ ไปขุดก่อนนี่
อ๋อ โอเค ๆ
เดินถอยหลัง ขอ ขอปลูก hard berry ก่อน เอ้ย นี่มันโตแล้วนี่
หาดไปเลยอุ๊ย อุ๊ย แซว แซว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออเออ สู้ๆนะครับ
อุ๊ย เกือบตายอะ เลือดครึ่งหลอดอะ ดีนะมีอาหารที่แซลทำไว้
สู้ๆ เอ้ย เป็นไง อ้าว นี่มันเก็บได้หรือไม่ได้ โอ้ มันยังไม่สุกดีนี่หว่า เอาอีกแล้วดิม ถอนมาอีกแล้ว
<chuckles> กูว่าแล้ว
แล้วมันยัง ยังไงมันถึงจะสุกวะ
ผมว่าแซลต้อง ต้องรดน้ำไปเรื่อย ๆ อะ แบบว่าถ้าแบบมันขึ้นให้รดน้ำ แซลก็ต้องรดน้ำอะ
โอเค แล้วใช้คำว่าสุกเนี่ย
อะไรอะ
ปลูก hard berry นะครับ
พริกไทยระเบิด
เก็บมาดิ เก็บมาดิ เก็บมาดิ
มีเมล็ดด้วย ได้ ได้เมล็ดมาด้วย
สวย
อ๋อ ไอ้อันนี้มันคือพริกไทยระเบิดนั่นเอง ไอ้ที่ผมหา ไอ้ที่ผมถามแซลตอนแรกว่ามันคืออะไร
อ่า เดี๋ยวเราจะทำสะพานไปให้ดิม ว่าแต่ทำไงนะ โอเค เราทำสิบสองอันวะ เอากี่อันดี
ร้อย อันไปเลย
ไม้หมดอะดิ ขุดใหม่ได้เนาะ
มันมีปลูกไม้ได้ด้วยนี่
ไหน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 
เมล็ด เมล็ดพันธุ์รากเนี่ยแซล ที่มันเป็นรูปเหมือน ห้า ดาวอะรูปเหมือนปลาดาว
เอาใช่เหรอ
เออ
เราไปปลูกข้างเพื่อนแล้วเนี่ย
ใช่เปล่า?
มันจะโตมาเป็นต้นไม้ป่าวะเนี่ย
มันต้องรอก่อนอะ แซล แซลต้องดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น
ใช่ เรามาด้วยกัน อุ้ย นี่ไงโตแล้ว แป๊บเดียวเอง นี่ไงโตแล้ว แป๊บนึงขอเก็บก่อนนะ
อย่าไปขุด อย่าไปขุด ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้สักพัก
ไม่ไม่ไม่มันขึ้นแสงสว่างแล้วเนี่ย
แน่ใจนะ
เออ นี่ไงเก็บได้แล้ว วู้ฮู้ อุ้ย
Yeah
ได้เมล็ดมาอีกปลูกอีกปลูกซ้ำ อุ้ยเดี๋ยว
อ้อ
เราไม่ต้องมีไฟก็ได้ เราถือดอกไม้ไอ้ส่องสว่างอะสว่างเหมือนกัน
จริงเปล่า?
เออ เดี๋ยวเดินไปหาดิวอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ในแมป โอเค รอแป๊บครับ กำลังไปหาครับ จริงๆ
ไม่ไปๆ
มีแต้มพรสวรรค์ใหม่กับวิ่งแล้ว
ๆ
อ๋อ ถ้าเราวิ่งเยอะๆ เราก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นมั้ง วิ่งได้นานขึ้น
เหรอ?
ใช่
แปลว่าต้องทำบ่อย ๆ อา มันเหมือนเป็นการฝึกของจริงเลยนี่หว่า
เห็นไหม สว่างวะ
เฮ้ย สว่าง เฮ้ย เชี่ย สว่างมาก
เอ่อ ผมมาส่งสะพานครับ ที่คุณสั่งทำไว้ครับ
อาส่งสะพาน แล้วก็เอานี่
ทั้งหมดสามสิบสี่อัน
มเมล็ดต้นไม้ เอาเมล็ดไปเมล็ดไป
อ๋อดีมากครับดีมากครับ มีอะไรครับมีอะไรครับ
เมล็ดไป ดอกไม้เอาไป
อาหารครับ อาหาร
นี่ ๆ ๆ พริกไทยระเบิด พริกไทยระเบิด นี่ ๆ ๆ ๆ
อันนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย
เห็นมันบอกกินได้แต่
เออกินได้
เออ มาดิวะ
เอ อ
อืมอุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<chuckles>
สู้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 ซ่าซ่าเฮ้ย
โอ้โฮ ไม่อยู่
อ๋อ ถ้าเราตีมันแล้วมัน แล้วแบบเราถอยกลับมันก็ไม่ยุ่งกับเรา ทำดาบทั้งสองอันไหม จะดีมจะได้ผจญภัยสบายไง
<chuckles> โยนดาบไปแล้ว
<coughs> ของดี
อุ๊ย มันทำไฟได้ด้วย ไฟแบบติดตัวอะ
ได้สลับไหนอะ
เฮ้ย นี่ มันสว่างนิดเดียวเองวะ
ไหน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 ก็ดีไงไหนไหนไหน
อะ
ทำไง อ๋อตะเกียง
เอาผมครับใช่ๆ
เอ้ยหรือเราเอาไฟไปใส่ได้ อ๋อไม่ได้ อ่าเออสว่างนิดเดียวก็ดี งั้นเดี๋ยวเอาเอานี่ไปก่อนไปสำรวจไป
โอเค ๆ
เอ้ยแล้วกล่องอะไรใส่อะไรบ้างอะเนี่ยงงมาแล้วเนี่ยใส่ไปก่อนนะ
ใส่อะไร เออ ใส่ ใส่อะไรไปก็ค่อยแลกอีกที
<laughs> ลองผสมสูตรดีกว่า
มานี่ มานี่ อุ๊ย ๆ ดาบดีมากเลย ดาบตีแรง
อุ้ยได้อาหารมาอีกแล้วทิวลิปส่องสว่างบวกกับพริกไทยระเบิด ต้องออกมาเป็นโจ๊กโจ๊กหมูใส่พริกไทย
เป็น
ไม่ใช่เอาทำไมออกมาเป็นทิวลิปรสเผ็ดอ๋อมันเผ็ดขึ้นอ๋อดิมจะวิ่งเร็วถ้าดิมกินอาหารอันเนี้ย
ขุด ๆ เรามาขุด ๆๆ
แล้วมาตึ๊ดตึ๊ด say hello แล้วคุดคุด โอเคได้อาหารมาห้าชิ้นเราก็เก็บไว้ที่ตัวเราเอง้ให้หมด
โอ เราต้องทำสันทนาการ เดี๋ยวผมจะหาทรัพยากร ส่วนแซลทำเรื่องสันทนาการ เพราะว่า
สันทนาการ เอ้า
ใช่
ทุกคน สบายดีอะไร <laughs> ลองไงวะ
<chuckles> อะไรวะ
หากคุณกำลังสบายตบมือพัน
แปะ
หากคุณกำลังสบายตบมือพัน หากคุณกำลังมีสุข
ๆนอนไหมง่วงแล้วอะ
เอ้าอะไร ไป
ซีรีส์ยาว ๆ <chuckles> อะไรวะ
โอเคเราจะมาลดหนามต้นไม้กันนะครับโอ้โห
อุ๊ย ดอกทิวลิปเต็มไปหมด
ว้าว สุดยอดไปเลยเนาะ
อุ๊ย ผมมาถึงที่ไหนเนี่ย มันเป็นหน้าผาเหรอ?
ที่ไหนอ่ะ อยากไปด้วยแต่ไปไม่ได้อ่ะ
ใช่ มาดิ มาดิวะ มาดิ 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 คิดว่าเก๋าเหรอ อือ ๆ Slime Slime
โอ้ไปกัดกับหมาอีกแล้วโอ้
เฮ้ย เกมนี้มันมีแค่ Slime เหรอ?
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย มันตี ผมจะตาย ผมจะตาย อืม ไม่ตายหรอก ไม่ตายมาดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรายืนเต้นส่งกำลังใจให้ดิม
มาดิวะวะ โอเคๆ
ฮูเลฮูฮูเลฮูดิมจงไม่ตายโอเคดิมไม่ตายใช่ปะ
โอ้ กูตาย
เอ้าจริงปะเนี่ย
หยอกๆ
อ๋อโอเค
ๆ โบราณสถานที่ถูกลืม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
ผมเดินเล่นอย่างไกลอะ
เดินเล่นเลยเหรอ
<unintelligible> โอ๊ย ผมจะตาย โอ๊ย หิว ๆ ๆ โบราณสถานที่ถูกลืม เดินตามไฟมาครับ
เอารู้อีกว่าเดินไปโอ้
อ้าว ดูใน map
โอ้อย่าดูดิ
แต่ไม่ได้ดูหรอก แต่เดาเอา ไม่ได้ดูเดาเอา
โอ้เดาทำไมวะไม่หนุกเลยเอ้าแล้วดีมหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ดีมไปโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ย โบ โบราณสถานที่ถูก ถูกลืม
บูรณาการ
อือ ฮึ ไหนวะ ไหนวะ มีอะไรให้กินบ้าง มี Pickaxe ไหม Pickaxe
สวัสดีครับวันนี้เราขอนำเสนออาหารสุดเผ็ด
ไป กลับดีกว่า
ดอกที่เอ้า
อ้าว <chuckles>
อุตส่าห์เอาอาหารมา ฝ่าดงฟงดิบอ่าฝ่าดงฟงดิบ
เออ
เพื่อเอาอาหารมาให้ดิม
แต่กลับไป กลับไปบ้านดีกว่า เพราะว่า
ไอ้ดิมกินข้าวก่อนมา
ของเต็มตัวเลยของ ของเต็มตัว
แถวนี้มีอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ แซวนี่ของนี่ ผมโยนไปให้หมดแล้วมันลงเมล็ดเนี่ยเมล็ด
อุ้ย
เมล็ดปลูก
โบราณสถาน
<chuckles> อ่านเหมือนกูเลย <chuckles>
โบราณสถาน
อ่านเหมือนกูเลย <chuckles>
ไม่ทำไมมีหินนะคุณหินได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย อ่านเหมือนกูเลย <chuckles> ว่าแต่กูเงี้ย <chuckles> อ่านเหมือนกันเลย ล้อผมเหรอ ล้อผมเหรอ
เวลา
ล้อผมเหรอ เฮ้ยอะไรอะ
หัวหัวหัว แร่เหล็กอุ้ยได้แร่เหล็กสวยดิ
เฮ้ย แซล
อะไร
สวย แร่เหล็ก อืม ไปแล้วไม่อยู่แล้วระวังหลงเด้อ
เรา เอาไอ้กลัวกลัวกลัว
ระวังหลงเด้อไปแล้วไปแล้ว
กลัว